สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ครับผม วันนี้เป็นการแนะนำการจัดทัพของ Chaos Daemon นะครับ แน่นอนครับพูดถึง Demon เนี่ย เราก็ต้องพูดถึง Belakor อยู่แล้วครับ เพราะ Belakor เนี่ย เป็นแม่ทัพที่เรียกว่า แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยดีกว่า ใช้ในกองทัพ Demon ของงานแข่งครับผม ทำไมต้อง Belakor ด้วยล่ะ ตัวอื่นไม่ได้เหรอ ไม่ได้ครับ เพราะ Belakor เป็นความสามารถที่มีชื่อว่า Shadow Form Ability ความสามารถนี้เนี่ย ในช่วงเริ่มต้น Battle Round ครับ เราจะเลือก Ability ได้หนึ่งอย่าง ซึ่งปกติเนี่ยเขาจะเลือกกันเป็น Wreathed in Shadow ครับผม ก็คือว่าถ้าเกิดมี Demon อยู่ในระยะ หก นิ้วของ Belakor ตัวเนี้ย เช่น ยืนตรงเนี้ยเพื่อนอยู่ในระยะ หก นิ้ว สอง ตัวเงี้ย ทั้งตัว Belakor และเพื่อนทุกคนครับ จะไม่สามารถถูกยิงได้จากระยะเกินกว่า สิบแปด นิ้ว สิบแปด นิ้ว ก็เข้าไปยิงใกล้ๆก็ได้นี่ ใช่ครับผม แต่คุณคิดดูดิ ผมมีแบบ Gladiator Lancer สองคัน สามคัน ยืนอยู่ เจ็ดสิบสอง นิ้ว สั่งยิงครับ ยิงไม่ได้ครับ ติด Shadow ครับผม ติดไอ้ Wreathed in Shadow ของ Belakor ครับ ผมก็แบบ อะไรวะ หรือว่าผมมี Repulsor Executioner ครับ ระยะยิง สามสิบหก นิ้ว จะไปยิงครับผม ไม่ได้ครับ เกิน สิบแปด นิ้ว ยิงเพื่อนมาได้ไหม ไม่ได้ครับ อยู่ในออร่า ยิง Belakor ได้ไหม ไม่ได้ครับ เป็นคนแจกออร่า ออร่านี่เจ้าของได้ด้วยนะครับ แปลว่า ถ้าคุณเจอทัพยิงไกล ไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยครับ Belakor เปิดความสามารถนี้ปุ๊บ ปืนยิงไกลทุกกระบอก กลายเป็นง่อยครับผม คือความสามารถนี้ความสามารถเดียวอะ่ะ คุณก็ควรเล่น Chaos Daemon แล้วล่ะ เพราะว่าแบบยุคนี้มันมีอะไรยิงไกลบ้างอะ ตั้งแต่พวกแบบ Fire Prism ของ Eldari Gladiator Lancer ของ Space Marine ไอ้รถปลาของทาวเงี้ย ทุกอย่างที่มันยิงไกลหรือแบบไอเรือผีของ Necron เงี้ยครับ ก็ยิงเกิน สิบแปด นิ้วอยู่แล้วอะถ้า Belakor ยืนแจกออร่าปุ๊บนะ ไอพวกนี้เป็นง่อยหมด เพราะงั้นเนี่ยการเล่น Chaos Daemon เนี่ยจะเป็นการเดินทัพแบบ Belakor ยืนตรงกลาง แล้วทุกคนก็รักกัน คุณจะเอา Bloodthirster Sharasic Hellbane พวกเนี้ยฮะ หรือกระทั่งตัวแบบไอ้พวกตัวลูกน้องอะอย่างไอ้เจ้า Sloppy Bilepiper Bugbearer อะไรก็ช่างครับ คุณก็เอาไปยืนกอดกับ Belakor แล้วก็เดินไปเป็นกองๆครับผม คิดสภาพเหมือนคุณเอาโมเดล Demon มามากอดกันตรงกลางสนามแล้วค่อยๆไถมันเข้าไปครับ มันจะได้ผลเหรอครับ ได้ผลครับผม คืออาวุธยิงไกลง่อยเนี่ยฮะ แปลว่ามันยิงได้สิบแปดนิ้วถูกป่ะ แล้วสิบแปดนิ้วที่ยิงได้นี่คือ ถ้าเข้าระยะยิงปุ๊บ คุณเดินกันหกนิ้ว สมมติคุณเอาไอ้ตัวไหนดี อ่ะ ไอ้นี่แล้วกัน Sharasic Hellbane อ่ะ ห่างสิบแปดนิ้วเขาจะยิงแล้ว คุณเดินไปสิบสี่นิ้วครับ ชาร์จใส่แทงมาเลยครับผม อ้าว สิบแปดนิ้วผมจะยิง จะถึงสิบแปดนิ้วแล้ว คุณ Bloodthirster เนี่ย วิ่ง สิบสอง วิ่งเข้าไปแล้วชาร์จต่อครับถึงตัวครับผม นี่แหละครับความน่ากลัวของ Chaos Daemon ครับผมเพราะ Belakor มันแจก ออร่าที่ทำให้คนมองไม่เห็นมันครับผม มันทำให้การยิงเกินกว่า สิบแปด นิ้วเนี่ยยิงเราไม่ได้ครับ นี่คือพูดเยอะเพราะว่ามันสำคัญจริงฮะของ Belakor นะ ถัดมาครับ Bloodthirster ตัวนี้นี่คือตีโคตรแรงนะฮะ ผมจำได้ว่าตัว Bloodthirster เนี่ย มันตีด้วย Great Axe of Khorne นะครับ อยู่ที่ เจ็ด ครั้ง to hit สองบวก Strength สิบหก แม่เจ้า คือตีอะไรก็ to wound สองบวกเกือบหมดอะ เอ พี ลบสี่ครับผม damage ดี หก บวกสอง แตกแน่นอนฮะอ่ะคืออีกนิด อีกนิดก็อันกอนแล้วนะ คือมันแรงมากอะแรงจริงๆครับวันนี้ตีประชิดโคตรแรงเลย แต่เดี๋ยวก่อนเราใส่นี่ให้มันครับ อากาศ The King of Blade ครับผมทำอะไรได้ Attack บวกหนึ่ง Strength บวกหนึ่งแต่ถ้าเกิดอยู่ใน Shadow in the Warp ครับผม ใช่ไหม เดี๋ยวเช็คแป๊บนึงนะ ถ้าอยู่ใน Shadow in the Warp เนี่ย เอ้ย Shadow of Chaos ไม่ใช่ Shadow in the Warp เป็นของ Tyranid Shadow of Chaos ครับ บวกสอง Attack บวกสอง Strength แทนครับผม แปลว่า ไอตัวนี้เนี่ยครับ ถ้าอยู่ใน Shadow of Chaos ครับ Strength มันสิบแปดโจมตี เก้า ครั้ง มันตี Primarch อย่างพวกแบบ Guilliman Lion to wound ที่ สอง บวกนะครับ โคตรบ้าพลังครับตัวเนี้ยบอกเลยอ่ะแต่อาจจะโดน Fight First Lion สวนไปอันนี้เรื่องหนึ่งแต่ ถ้ามันได้ตีครับ to wound ที่ สอง บวกครับผม โคตรบ้า แล้ว damage เนี่ย ดี หก บวกสอง เข้าไปสัก สามสี่ ทีนี่คือแบบขาด สองท่อนนะครับ บอกเลย อ่ะ ถัดมาครับผม ชาลาสีเฮลเบนครับ อันนี้เป็นของซาลาเนตนะ ผมไม่ไม่ไอตัวนี้เหมือนไม่ค่อยเห็นกันเห็นคนใช้ Keeper of Secret กันมากกว่า แต่ไอ list นี้ก็ใช้เป็นตัวนี้มาทำอะไรได้ตัวนี้ครับ ตีไปชิดเลยครับ ผมชอบมากครับผมคือ Soul Piercer ของมันเนี่ย ถ้าโจมตีของไอตัวเนี้ยปึ๊บเนี่ย มันมี Precision ครับผม แปลว่ามันสามารถล้วงตีหัวหน้าได้ ซึ่งการตีหัวหน้าของมันคือ หก ครั้ง to hit สองบวก Strength สิบสี่ เอ พี ลบสาม และ ดี หกบวกสอง พี่ตี ดี หกบวกสองหมดเลยหรือไงวะ ไอ้แก๊งนี้เนี่ย คืออย่างที่บอกครับ Belakor ไปแจกออร่าให้ เดินกอดกอดคอกันมาครับ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน พอถึงระยะปุ๊บ วิ่งฝ่าปุ๊บ หวดแหลกครับผม นี่คือความเก่งของไอ้แก๊งนี้ฮะ อ่ะ ผมลืมพูดไป Belakor เห็นอย่างนี้นี่ก็ความเป็นหัวหน้าครับ ไม่ได้กระจอกนะฮะ ยิงไกลเนี่ยครับ ไอ้ Betraying Shade นะครับ ถ้าเกิดกด focus with fire นะ สิบแปด นิ้วครับ ระยะเท่ากับไอ้ที่เขาห้ามเขายิงพอดีอะถ้าเกิดเข้าระยะเขาเราก็ยิงได้ครับ สิบสอง ยิง สิบสอง นัด To hit สองบวก Strength หก เอ พี ลบสาม damage หนึ่งแต่มี Devastating Wound มี Ignore Cover ว่าโหดนะครับ ดาบของเขาเนี่ยก็โหดนะ ตีแบบ strike นะครับ หก ครั้ง To hit สองบวก มีมี Lethal Hit ด้วย Strength สิบสี่ ก็รถถังก็แตกหมดนะ เอ พี ลบสี่รถถังแตกแน่นอน Dreadnought ก็แตก และ damage ดี หกบวกหนึ่ง คุณคิดภาพอะเล่นคนคนเล่น Demon อะคุณเอาไอ้สามตัวเนี้ย เดินกองรวมมันอะไถไปเรื่อยๆอะพอเข้าระยะยิงปุ๊บ คุณก็วิ่งใส่ปุ๊บ กดชาร์จตีปั้ง แตก เล่นง่ายมากครับผม เดินกองรวมกันเข้าไปฮะ ตัวอื่นกันบ้างดีกว่าครับ Sloppy Pied Piper อันนี้ใส่มาเพื่ออะไร ความสามารถครับมันบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็น leader ให้กับตัว Pugbearer ได้ ตัวนี้ นี่นะ เป็น leader ได้ทำอะไรได้ทำให้ระยะ move ของมันเนี่ย ไอตัวลูกน้องเนี่ยครับ บวกหนึ่งก็คือบวกตัวมันเองด้วย มัน move ห้าก็เป็นหกถูกไหม แล้วก็สามารถ reroll advance roll ได้แปลว่ามันเดินได้ไกลขึ้นค่อนข้างจะแน่นอนแหละ คือมันเดินหกนิ้ว reroll charge ไอ้ reroll advance เนี่ย ได้ประมาณอีกสามนิ้วเป็นอย่างต่ำ ก็หกบวกสามเป็นเก้านิ้วครับผม และไอ้ตัวเนี้ยไอ้ Pugbearer ที่สำคัญนะ มันบอกว่าถ้ามันยึดจุดได้ แล้วมันเดินออกจุดนั้นเป็นของเราต่อ เหมือนกับพวกแบบ Intercessor Squad นะครับ ของ Space Marine หรืออย่างความสามารถของ Custodes ที่มันบอกว่ายึดแล้วยึดเลยจนอาจจะมีคนมายึดคืนนะฮะ อันนี้ฮะ มัน combo กันนะ คือใช้เพื่อให้ lead ตัวนี้เดินไปไกลๆขึ้น แล้วก็รีบไปยึดจุด ยึดจุดแล้วก็เดินไปจุดอื่นต่อครับผม แต่แน่นอนถ้าเกิดว่าเขาคุณไม่ยิงฆ่ามันนะครับ แล้วมันเข้าไปเงาของ Be'lakor ได้ต่อเนี่ย มันก็ยึดจุดกันมันเลยนะครับ คุณจะแก้ทางที่คุณต้องวิ่งไประยะ สิบแปด นิ้วเพื่อตีไอ้พวกเนี้ย วิ่งไประยะ สิบแปด นิ้ว เพื่อเข้าไปยิงไอ้พวกนี้เหรอ จะถึงก่อนเหรอวะถามจริง ดีไม่ดีเจอวิ่งสวนมานี่นะแหกกันหมดนะครับ บอกเลย ก็เป็นวิธีการเล่นที่น่าสนใจดีนะ ผมค่อนข้างชอบเลย ถัดมาครับ The Changeling ครับตัวนี้ มีนี่นะตัวนี้ เจ็ดสิบห้า point Changeling ทีเด็ดคือว่าถ้ามันยืนในระยะ สิบสอง นิ้วของศัตรู แล้วศัตรูประกาศ Shooting Phase เลือกศัตรูหนึ่งตัวในระยะ สิบสอง นิ้วที่บอกนั่นแหละครับ ทอยเต๋าหนึ่งลูก ถ้าเราทอยนะ ออก สองถึงห้า ครับศัตรูตัวนั้นจะโดนลบหนึ่ง to hit จนจบ turn ใช่ไหม คือความสามารถมันเยอะอะขอเช็คแป๊บนึงนะ ใช่ป่าวะ น่าจะจนจบ turn นะ อ่า เฉพาะ phase นั้นโทษทีโทษที เฉพาะ phase นั้นนะครับ คือถ้าเกิดในระยะ สิบสอง ของ Changeling ตอน shoot phase มันทอยเต่านะครับ เลือกหนึ่งตัว เฮ้ย ตัวนั้นน่ะ ออกสองถึงห้าลบหนึ่ง to hit ออกหกห้ามยิง โคตรดี เฮ้ย ชอบว่ะ กี่แต้มวะเจ็ดสิบห้าแต้ม เดี๋ยวไปหาซื้อก่อน ชี้เป้า ไม่ลบหนึ่ง to hit ก็ห้ามยิงครับจนเว้นซวยจริงๆครับทอยออกหนึ่งไม่เกิดอะไรขึ้น ถัดมาครับ Battle Line ครับผม Nurgling ตัวนี้ยืดจุดไม่ได้นะฮะ โอ ซี มันศูนย์แล้วยืดจุดไม่ได้เอามาทำไมอ่ะ เอามาป่วนครับผม พอ Nurgling บอกว่าถ้าเกิดศัตรูอยู่ในระยะ หก นิ้วของมันเนี่ย การตี melee จะลบหนึ่ง to hit หมายความว่าเวลาที่คุณต้องตีประชิดกับตัวศัตรูเนี่ย แล้วคุณมี Nurgling อยู่เนี่ย เราตีปกติ เขาลบหนึ่ง to hit ครับ เราได้เปรียบ ง่ายมากเลย ถัดไปก็ Pink Horror ครับผมตัวนี้ปึ๊บ เห็นไหม Pink Horror อันนี้ตายแล้วแยกตัวครับ ตายแล้วเป็น Blue Horror ตายเป็น Brimstone Hurler พวกนี้ฮะ ก็จุดเด่นคืออะไร ป่วนอีกเช่นกันคือ จุดที่เรายึดอะ โอ ซี มันสองเห็นป่ะ ถ้าเกิดเขาไม่ฆ่ามันเนี่ย โอกาสที่จะยึดจุดแข่งกับเรายากมาก หรือถ้าเกิดเขาจะฆ่าต้องวิ่งเข้ามา เราใช้พวกนี้ยึดจุดได้ครับผม ค่อนข้างป่วนทีเดียวฮะ เพราะตายแล้วแตกตัวได้อีก ต้องฆ่าหลายรอบมากกว่าจะฆ่าหมด ถ้าเขาไม่เตรียมพวกอาวุธยิงแบบทหารราบมาเยอะๆนะฮะ ค่ายเนี่ยยากมาก ถ้ามีแบบปืนในลูกกระสุนใหญ่ๆยิงแรงๆเงี้ยฮะ เจอนี่ยึดจุดไปก็แบบยิงไงตายวะ ของดีครับตัวนี้บอกเลย ถัดไปไปด้านล่างกันบ้างดีกว่าครับ Flamer ครับผม หน่วยเล็กๆ หกสิบห้า point ครับ เอาไว้ป่วนพวกแบบทหารราบที่แบบกลุ่มน้อยๆอ่ะ เช่นเขาเอาแบบ Intercessor มายึดจุดแล้วก็ไอ้ Flamer ยิงใส่ครับผม เพราะว่า Flamer เนี่ยมันได้เปรียบพวก Infantry เป็นกองอยู่แล้ว ก็ใช้งานง่ายๆ Fledgehound ครับ อันนี้เอามาเพื่อ Heroic Intervention ครับผม เอาไว้พุ่งใส่ศัตรูครับ จังหวะที่แบบต้องการเบรกเขาหรือไม่ให้เขาวิ่งเข้ามาฮะ เพราะว่าตัวนี้มันบอกว่า สามารถใช้ Heroic Intervention ได้ด้วย ศูนย์ ซี พี และสามารถใช้ได้แม้ว่าจะมีเพื่อนใช้ไปแล้วก็ตามผมแปลว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยพุ่งชาร์จเบรกศัตรูได้นะครับผม โอเคครับ เรื่องของ Chaos Daemon จบแล้ว คือต้องบอกกันว่าทัพนี้เนี่ยผมไม่ค่อยไม่เคยเจอฮะ แต่เดี๋ยวอาจจะมีโอกาสได้เจอเนี่ยเวลาอันใกล้นี้ฮะ แล้วก็ถ้าเกิดขาดเหลืออะไรไป combo อะไรขาดไปก็รบกวนคนที่เล่นนะครับ บอกในช่องคอมเมนต์ด้วยแล้วกันและนี่คือทัพที่ผมเอามาให้ดูนะฮะ จากของงานไหนนะ Warhound จี ที ของอเมริกาครับผม ทัพนี้เลย โอเคครับ ถ้าถูกใจก็รบกวนกดไลค์ Subscribe ให้ด้วย แล้วก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้ากับทัพต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม แล้วเจอกัน brother